พี่หือภาพนี้นะครับ
เราลงไม่ไหวครับ
ปล่อยมาดูนะว่าจะมาไหมครับ
เธออะไรกับข้าวสาธุสาธุสาธุวันใดอันประเสริฐขอจงบังเกิดให้กับ เอฟ ซี ที่ถวายผลไม้ในวันนี้
โอ้ โหโอ้โหขอโพดไปกันไงอ่ะ โอ้โหโอ้พอดปอดเปลือกเลยนั่น
ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่วันเดี๋ยวหนูจะได้ทำพิธี
สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ
นะคะ ขอเข้ามาช้างขอมือแล้วก็ให้เด็กๆช่วยยก
นี่เราก็จะเอา มาขอเข้ามาช้างแล้วก็เอาข้าวโพดยกตะกร้าถวายเด้อครับ
ตะกร้าถวายนะคะหนูจะอ่านชื่อ นะคะอีกรอบหนึ่งนะคะว่า
มี มีข้าวโพดของเรา
มีใครบ้างนะคะ เอฟ ซี ที่ร่วม
มานะครับ วันพระ
ถวายอ่า
ถวาย
อาหารให้กับครอบครัว
วันพระนะครับขอเข้ามาช้างแล้วก็เป็นข้าวโพดนะคร
บ้านดาวทั้งสี่เชือกในวันันี้นะคะ
บ นี่ของน้องเล็ก นี่ นะครับ
เฮ็ดหยัง
จะลง TikTok แม่ที่บางคนบอกไม่เห็นถ่ายพี่เดือนเลยไม่เห็นถ่ายพี่เดือนเลย
พอเอาไปว่างไว้ถึงพี่เดือน
พี่เดือนมาแล้วครับพี่เดือนมาแล้วแม่ซีรอคอยนะครับ
โอ้ย เอฟซีไอ้หนูทำใจยากนี่
ฟัง
ทำใจมองสาวจันเจ้าน่ะนะหุ่นบนพี่เดือนละพ่อใหญ่เลิศเอ้ย
ฟังเอื้อนปอนไง หมาเอื้อนปอนกันสองคนนั่นมาละเอื้อนปอน มาแล้วครับพี่เดือนมาแล้วครับ เออเออดูครับ
แป๊บหนึ่งพี่เดือน
จะพุ่งเข้ากล้วยเลยข้าวโพดเลย
พี่เดือนคนหล่อขาที่ห้าเริ่มออกมาแล้วอย่าเพิ่งยังไม่ได้ถวายเลยพี่เดือน
อืมครับโอ้โหพี่เดือนพี่เดือนยังไม่แต่ว่า
เดี๋ยวหนูขออ่านชื่อแม่ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งนะคะว่ามีใครบ้างนะคะ
ดวนบอกว่าดวนน้ำ
จากพี่ปิงสองร้อยคะแนน
ครับเดี๋ยวจะให้น้องปอนถือกล้อง
พี่พวงเพชร หนึ่งพันสามร้อยคะแนนมาดึงตะกร้าออกมาอีกเบิ้ง
ทีงับตัวนี้ทียับ วันนี้มาขอเข้ามาช้าง
ไปดึงตะกร้ามาอีก <coughs> แล้วก็ป้าแขกนะคะสองร้อยคะแนนนะคะพี่ปุ๊กสองสองร้อยคะแนนพี่เก๋กนิกาหนึ่งร้อยคะแนนคุณพี่จันทิมาสองร้อยคะแนนพี่ไก่เคซีนีสองร้อยคะแนน
วันนี้มาขอมาช้างนะครับ วันนี้มีทั้งอ้อยทั้งกล้วยนะครับ มีหลายอย่างเลยมาแล้วนะครับพี่เดือนตอนนี้พ่อเลินกำลังเอา
เดี๋ยวรอรอพ่อเลินแป๊บหนึ่งเตรียมความพร้อมก่อนนะคะ เอฟ ซีเพราะว่า
ดูฮะดูจะได้ไม่เกมนะพี่เดือนเนี้ยมุมนี้ก็ได้ก่อน
ช้างเชือกอื่นมาด้วยนะครับ
เออเดี๋ยวเอานี่ออกก่อนไหมยกไอ้นี่ออกก่อนไหม
นี่นะครับพี่เดือนยืนหน้าเลยยืนกลางเลยนะครับ น้องดาวน่าจะอยู่ตรงกลางเพราะว่าขั้นพี่เดือนกับแม่แป้งนะครับ
มาเด็กหน่อยไม่ยกซอย น้องต้อมไม่ยกตะกร้าซอย
ฟังมาต้องลุกไปได้ พี่มา เออเจ้าเจ้า
อืมเพิ่มลบนะหนูเจ้าจะรอดพี่เดือนครับ
พี่ไม้ยกน้องเป็นเจ้าก็ได้
นี่นี่ยกแบบนี้
มันเบา
นะครับน้องดาวมาแล้วนะครับ
เริ่มความวุ่นวาย
อายกละอัน
น้องดาวมาแล้วครับ
อ่ะถวายเลยเอา
คุณยกให้คุณค่ะอันนี้
ไปเลยแล้ว
นี่ถวายแล้วนะครับถวายแล้ว
ข้างหลัง
เจ้าอยู่หลังพี่เดือน
อุ้ยมาแม่
สาธุสาธุสาธุวันใดอันประเสริฐขอจงบังเกิดให้กับ เอฟ ซี ที่ถวายผลไม้ในวันนี้ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพร่างกายแข็งแรงกิจการการเงินการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะสาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อ
มามาดาว
มาขอ
อย่าไปเบียดพี่เดือน
ที่ลูกหลานได้ล่วงเกินทั้งวาจาก็ดีการกระทำก็ดีทั้งตั้งใจก็ดีและบ่ได้ตั้งใจก็ดี
มาดาวอย่าไปเบียด
อโหสิกรรมให้ลูกหลาน
นะ
คำพูดให้ลูกให้หลานในคนละเม็ดต่อมาต่อหมอเด้อคำให้คุณอโหสิกรรมให้กันและกันอโหสิกรรมให้ลูกให้หลานลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่น
เดี๋ยวไป ออกไปไป
จะถือสมถือสาลูกหลานลูกหลานบ่หูยังดอก
เอาไปมันเบียดพี่ถอยถอย
สาธุสาธุสา ธุเอามาคนละตะกร้าเลยบัดนี้
อันยามายามา ยามาเอาไว้นี่ ของพี่เดือนเออว่างไว้เออ
เนี่ยให้พี่เดือนก่อนนะครับ
ดาว
ออกมาบัดนี้
เออ
ต่อไปของน้องดาว
เอาให้น้องดาว
น้องเจ้าบัดนี้
เออ
นู่นแป้ง
แต่ว่าเป็น ไอ้ของเจ้าพี่พี่พี่ไหมไว้ให้เจ้า จับกล้องได้ไหมแม่ไปดูจะไอ้กล้องออก
เอาเอาเอาดอกไม้เช็ดหัวลูก
เอา เอา
ปัง
เอาจ้าเอา เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ปื้มเอาไปให้น้องจันเอ้ยพี่แม่แป้งนะครับพี่ปื้มเอาไปให้แม่แป้ง ส่วนจันเจ้าพี่เดือนน้องดาวก็กินของตัวเองนะครับ
เฟิร์นทำไมทำแล้วไม่ล้างจาน
โอ้โห เอาเก้าอี้ออกให้หน่อยดิเราต้องเดินมาเก้าอี้ออกให้หน่อย
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
วันนี้เราขอขมานะคะน้องๆจ้าที่บ้านนะคะสิ่งไหนที่เราได้ล่วงเกินนะคะทั้งวาจาก็ดีการกระทำก็ดีทั้งตั้งใจก็ดีและไม่ได้ตั้งใจก็ดีนะ ก็ขอขมาลากระโทษให้ ประกรรมนะคะปกปักรักษานะคะ
อืมกินของตัวเองกันทุกคนนะครับ
ให้อ่าครอบครัวบ้านดาวนะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในหน้าที่การงานและก็ นะคะ
ดาวอย่าไปอยากของพี่ห้วย
ทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จพร้อมด้วยไปกับ เอฟ ซี เลยนะคะ
เจ้าลูก แม่จับกล้องได้ไหมน่ารักมากเลย
โอ้ยดาวเอ้ยแล้วไปญาติกินยังในตะกร้าพี่เดือนนั่นน่ะ
ไปทั้งสอง
แย่งกันแล้วมัน
แย่งกันเบิดแล้ว
ไปทั้งสามแล้วบัดนี้จะไปเบียดน้องเด็กได้นั่น
ไปสามคนเลยเอาแย่งกันกินเบิดเลยเอา ตะกร้าสีน้ำเงินแซ่บสุด
ตะกร้าพี่ดาพี่เดือนแสบสุดเลย
หรือว่าแย่งกันกินหมดเลยอ่า
ไปเบิ้งแป้งตะกร้าแป้ง แย่งนะครับตอนนี้เกิด
ตะกร้า
เกิดการชุลมุน
หมุนไปเรื่อยๆหน่อยลูก
ครับขอเข้ามาช้างกันนะครับแม่แม่
ฟังคนเดียวในเอฟซี
เอฟ ซี นะครับวันนี้นะครับ
คนเดียวต้องแบบนี้เลยนะคะขอเข้ามาตรงเดียวเลยที่เดียวเลยจบเลย
สี่เชือกของเรานะครับ
ไม้ตัวนี้คือพี่เดือนเขาเป็นหนุ่มแล้ว
<laughs> ภาพหาดูได้ยากนะครับ
ไม่ซอยบกม่วงหน่อย
ไม้แยกครับพี่แดง
ไม่ซอยบกม่วงหน่อยน้องดาวเพราะท่านได้ใส่กับน้องดาวดอกค่ะแต่ว่ายืมใส่กับพี่เดือนก่อนนะคะ
ตัวนี้ว่าว่าทำไมหนึ่ง
ไม่ได้เอาไว้ทำไมมันเกินไง
โอ้
โอ้
โห
ยกินบอก
โอ้ขอโพดบางไงอ่ะ
กินบอกข้าวโอ้ข้าวโพดไม่ปักเลย
โอ้โอ้โอ้พาดปอดเปลือกเลยนั่น โอ้
มีอันแก่ไม่ยอมกิน
อุ้ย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 
ค่าข้อค่าข้อ
ตาข้อได้เจ้าโอ้โอ้
เอาไปหลอดทองพี่เดือนเฉยเลยพี่เป็นภาพ
โอ้ โอ้
สุดยอดเลยพี่
โอ้ขอโพดเลยมันยังไง
ตามพี่น้องลุมตะกร้าพี่เดือนนะ
โอ้โอ้
แต่พี่เดือนก็ใจดีนะแต่ว่า
ดูนะครับดูนะครับ ของแม่แป้งก็ตะกร้าใหญ่อยู่นะครับแม่แม่ตีเต็มตะกร้าเลยนะครับของแม่แป้งตะกร้า
เล่นนานไม่ได้นะกลัว
ว่าพี่เดือนเริ่มเป็นรุ่นเป็นรุ่นแล้ว
เขียวนะครับ
พี่เดือนเขาเป็นหนุ่มแล้วจะไปเท้าซีกับเขามากก็ไม่ได้นะคะ
แม่ แม่แป้งไม่ห่วงลูกเลย
บ่วางลูกเลยปล่อยสามลูกอยู่น้ำกันจะของยืนกินเสยแม่
โอ้พี่เดือนบังน้องดาวหมดเลยมุมนี้นะครับ
ดาวอย่าไปเบียดพี่
เออจับจับปากปีเงี้ยปากปีเออเออ
ดูนะ อู้จะเจ้าจะเมียนเป็นเจ้าเนาะคุณ
เออเออเออ
อีน้อยปอกคุณนะ
โอ
พี่แจกพี่ว่าพี่แจ้กสาวสาวเจ้า
ย ภาพสุดประทับใจนะครับ
เดี๋ยวน้องเด้อน้องน้อยอยู่พี่เดือนเอ้ย
แคปเอาเด้อ เอฟ ซี แคปเอาเด้อค่ะนานๆจะมี moment แบบนี้นะแคปเอาเด้อ
โอ้ ย
เดี๋ยวแจกน้องเด้อเดือน
moment แบบนี้จะไม่ได้มีบ่อยๆนะคะเพราะว่าพี่เดือนก็เป็นผู้บ่าวแล้วเนาะนะคะอันตรายด้วยเอฟ
เอาเอาเอาบะนี่เริ่มไปกวนพี่ดาวต่อแล้วเออพี่ดาวหนีแล้วบะนี่
ซี ฉันจับพูด
<laughs> พี่ดาวไปแย่งแม่ต่อ
เดี๋ยวไม่เป็น
เออเออหาทางเขาบ่พ่อ
กินคือจำพี่เดือนในเปียงดาวเอ้ย
บ่ย่านพี่เดือนเลยจันเจ้าแม่นค่ะเฮาละเก่งอยู่แม่เฮาเก่งอยู่เฮาเป็นเจ้าของเฮาเก่งอยู่
มันมันมันเป็นตามวัยรุ่นเนาะ เอฟ ซีเนาะนะครับเราไม่ประมาทเกินไป
อืม
เออนี่แม่คนนี้นั่นเขาว่านี่บอกแม่
เนี่ย
อืม ดูครับดูครับเอาแล้วครับเอาแล้วบะนี่เอาแล้วครับเอาแล้วครับตะกร้าไผ่เป็นไผ่ครับ
โอ้ลุยตะกากันตะพึดตะพื้อระบาดนี่
โอ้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 
มือหลังจะเทใส่กระบะปูนเลยดอกว่า
<laughs> ดูแม่แป้งอยู่นู่นครับ
เจ้าเจ้าพ่อพ่อเตี๋ย
มันจะง่าย
โอ้ โอ้มาเอาไม่เสียไปกวดติแล้วนี่โอ้ไปเอาไม่กวดไปกวดเอาเอาเอา
ไปเลยก็บอกไปเดาไปเจ้า
โอ
กระดาษก้ล้วยกล้วยกล้วยด้วยนี่โอ
ยเดี๋ยวของเขากินบ่กินจะไปลักกล้วย้เขา
เจ้าเป็นช่องเจดาวพี่เจ้า
เดินอ้อมอย่างเดียวเลยนะครับ
แต่ก่อนมีแต่ดาวดาวดาวสมือนี่เจ้า
ฟอนของแป้งเทเลยแล้ว
ตื่นขึ้นกับเจ้า
ดูดูมันจะหมดตรง ไปมึงไปแป้งน้ำลูก
แม่แป้งกินจะหมดแล้ว
เอาไปแป้งไม่แป้ง
เดี๋ยวแบ่งไปให้แม่แป้งอีกนะครับ
นะ
นี่นะครับแบ่งไปแม่แป้งอีกโอ้โหดาวหวงเอาดาวหวงมาเนี่ยเอาเอา
เออแม่แป้งก็กินเก่งแท้ ดาวห่วงไปน้ำก้นนะเด้อ
เออเอาของดาวไปใส่ เออเออเบียดกันแล้วนี่เออเออ
เออระวังแต่จันเจ้าน่ะกับพี่เดือนน่ะ
เออ
ประกันไทยรถที่สองแรงอยู่
โอ้ยนะครับ
โอ้ยที่จริงอ่ะค่าอ้อยวันนั้นอ่ะไอ้ค่ากล้วยวันนั้นร้อยหนึ่งแต่ก็บอกทอดอาหารน้องดาวอีกนะคะสี่ร้อย
แหม อย่าเพชรน้องเดือน
อืม
เอ๊ะไปพันกันทำไมเยอะ
อืม
เห็นหรอวะปล่อยไม่แรง
หรือภาพนี้นะครับ
ปล่อยปล่อยเราลงไม่ปล่อยมัน
ปล่อยมาดูนะว่าจะมาไหมครับ
เธอเอาอะไรกับข้าวให้หมา
ดูสิ
โอเค
อ๋อจันเจ้าไม่กินปันสั่งไง
นี่เห็นอยู่เท่า
เล่นไหม
อ๋อ ยังงามเหรอแยกกว่าเขาไปรุ่นไก่แล้วต่อไปเตียวกิ้ง
เสียกัน
ไปเตียวกิ้งจันเจ้าอันกวนพี่เดือนดูโอน
ลูกลูกลูกเจ้า
เออ
บ่แม่นไปเตียวเกี้ยงจันเจ้ากับพี่เดือนนี่นี่
แม่เนี่ย แม่รู้ว่าน้องอยู่กับพี่นี่แม่ไม่เป็นห่วงเลยนะครับ เริ่มแล้วดาวเริ่มแล้วดาวเริ่มตอดไปแล้วตอดไปแล้วบัดนี้เอาตอดไปแล้ว
บาดเขาบ่ห่วงพี่ดาวได้มันก็ห่วงพี่เดือน
ตอดไปแล้ว <laughs> เออดาวตอดไปพูดแล้วบัดนี้
ให้ลูก
ไปแล้วน้ำก้นพี่ดาวไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพื่อนไป
ดาวตอดไปแล้วอ๋อไปแล้วบัดนี้ตามพี่ดาวไปแล้ว โอ้นะครับผม
มันแสบบอก มันอร่อยไหมอ่ะ
คนมาเขียนในตู้กับเขานั่นเด้
คือเบียดเออดาว
แม่เปิ้นมาเขียนในตู้กับเขานั่น
วัน น้องน้องหาหามุมเขาบ่ได้ลอดท้องแล้วบัดนี้
ไปเยลาน
เอ อ โอ้ยไงตัวนี้ตัวสูงโพดลอดบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ หามุมเข้าได้แล้วครับแม่เอ้ยมาแล้วจันเจ้า โอ้ยภาพสุดประทับใจนะครับแม่แม่
ดาวจะไปไหน
<laughs> ปวดจริงๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับ
โอ้ พี่เดือนกินอย่างเดียวเลย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆ ไปเฝ้าตะกร้าก่อนนะครับ สวัสดีครับผม